ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันท้องเสียในโรงเรียน แต่ไม่มีห้องน้ำเข้า จนต้องไปเข้าห้องน้ำผู้ชาย จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คอฟฟี่โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปแต่งตัวก่อน ไหนหน้าชุดนักเรียนอยู่ตรงนี้ไง โอเค แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาของกินอยู่ ในห้องครัวก่อนดีกว่า หวังว่าจะมีอะไรกินนะ เอาอันนี้ดีกว่า เอ๊ะ ฉันซื้อมันตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย ลืมไปเลย เดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า ฉันไม่ต้องมีมื้อเช้าแล้ว ไม่ใช่สิ ฉันไม่ต้องไปซื้อมื้อเช้าแล้ว เพราะว่าฉันมีแล้วเย่เย่น่ากินจังเลย ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันซื้อมานานแค่ไหนแล้ว มาถึงโรงเรียนแล้ว เย่ๆอีกเช่นเคย ฉันมาสาย ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ว้ายตายแล้ว ทำไมรถฉันมันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย อาจ๊ะเอ๋ว้ายตายแล้ว คุณครูเข้ามาแล้ว โอ้โห เมแกน กว่าจะมา เพื่อนเพื่อนเขาเริ่มเรียนกันแล้วเนี่ย เห็นไหม ค่ะคุณครู อุ้ย เมแกน ตัดทรงผมใหม่เหรอเนี่ย ทำไมทรงผมใหม่มันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย นี่อย่าบูลลี่ฉันนะ เอ๊ะ ฝนตกนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่า เฮ้ยเมแกนกินได้ไงอะครูไม่ว่าเหรอ ถ้าครูไม่เห็นครูก็ไม่ว่า นี่เคยได้ยินไหมว่าถ้ามีนักเรียนคนไหนกินอาหารหรือกินข้าวในห้องเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาตจะโดนคุณครูคนนั้นสาปให้ขี้แตกเลยนะ ฮะ ให้ขี้แตกเหรอ <laughs> บ้าน่ะนี่เอามาจากที่ไหนกันน่ะฉันไม่เชื่อหรอก อาจคนนั้นกินพวกแบบอาหาร บูดหรือเน่าหรือเปรี้ยวหรือเปล่า ไม่นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แค่เมแกนมานี่ เอ๊ะอะครูเห็นแล้วเนี่ย ระวังตัวด้วยนะเมแกนฉันรู้นะเมแกนนี่เธอกินอาหารในชั้นเรียนครูเหรอ ค่ะ นี่ใครกินอาหารในชั้นเรียนครูโดยไม่ได้รับอนุญาตเดี๋ยวก็ขี้แตกคอยดูเถอะ ค่ะโอ้ยนึกว่าจะตีฉันซะและที่แท้ไหนขี้แตก <laughs> บ้าน่ะฉันไม่เชื่อหรอกนี่เมแกนถ้าโดนครูพูดแบบนั้นนะ นักเรียนบางคนก็ขี้แตกใส่กางเกงไม่งั้นก็กระโปรงเลยอะ นี่บ้าไปน่ะ นี่เธอไม่เชื่อฉันเหรอไม่น่ะฉันไม่เชื่อ15 นาทีผ่านไป เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกปวดท้องแบบนี้ล่ะเนี่ยเอายังไงดี ไม่นะอย่าบอกนะว่าฉันจะขี้แตกตามที่ครูบอกนะ เอายังไงดีถ้าฉันไปขอครูเข้าห้องน้ำนะได้หวังเพื่อนเขาหัวเราะเยาะฉันแน่นอนเลยอะ ไม่ ได้และไม่ทันและครูคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะโอเครีบไปด้วยล่ะฮ่าฮ่าครูบอกแล้วไงว่าห้ามกินอาหารในชั้นเรียนครู จะบ้าตายมันเป็นความจริงเหรอเนี่ยมันไม่น่าใช่หรอก ว้ายตายแล้วห้องน้ำเต็มห้องน้ำนี้ก็เต็มห้องนี้ก็เต็มเอายังไงดีถ้าฉันกั้นไว้มันจะแตกแน่นอนเลยอะฉันต้องขี้แตกแน่นอนเลยไม่เป็นไรงั้นหาคิดวิธีหาทางออกสิ งั้นก็เข้าห้องน้ำผู้ชายก็แล้วกันหวังว่าไม่มีใครอยู่นะแต่ดูแล้วน่าไม่มีละมั้งโอ้ยเข้าเถอะโอเคไม่มีใครโอเคฉันเข้าห้องไหนดีเสี่ยงดวงเอาห้องนี้แหละดูปลอดภัยสุดแล้วโอเค โอเค โอ้ยค่อยลงไปหน่อย เสร็จแล้ว โอเค ว้ายตายแล้ว ตกใจหมดเลยอะเอ้ย นี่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  นี่เธอเข้าห้องน้ำผู้ชายได้ไงอะเปล่านะ ฉันเปล่า โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยใครละเนี่ย มาแล้วค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงคนตะโกนนะ หรือกรี๊ดนั่นแหละ ฉันไม่ได้ยินนะ มันมาจากทางไหนอะทางห้องน้ำนะเปล่านะ ฉันเปล่า ฉันไม่ได้ยินเลย ฉันไม่ได้ยินจริงๆ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย